ทีนี้แม่จะมาบอกว่า ให้ทุกคนร่วมกันคอมเมนต์นะลูก คุณคิดว่าใครที่ทำให้วงสองมีกระแส คุณคิดว่าใครทำให้วงสองมีกระแส ทุกคนคอมเมนต์ได้หมดนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย นะคะ แต่ว่า สำหรับตัวแม่หญิงอ่ะแม่หญิงมีคำตอบอยู่แล้ว พอมาจับกล้องแล้วกูหาวทันที โอ้ยจักว่าเป็นอีหยังเนาะหาวอยู่ได้ เห็นว่าเมื่อคืนร้านแตกนะที่ชลบุรี เมื่อคืนที่ชลบุรีร้านแตก อัศจรรย์มาก
อยู่ชลบุรีเขามี power โรงงานเยอะ
เนาะโรงงานเยอะ
เอออุตสาหไอ เขาเรียกอะไรอ่ะ
อุตสาหกรรม
มีทั้งอมตะ
อมตะนวนครอะไรนะ
คือ เออไม่ใช่นวนครมันอยู่ชลบุรี นวนครมันอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
อมตะเป็นที่เขาให้โรงงานทั้งหลายไปอยู่ในนั้นนะอมตะนคร แล้วก็โรงงานเยอะแถวนั้นโรงงานเยอะ
นะคะ ก็ ตอนนี้เท่าที่แม่ไปวิเคราะห์เนาะ ไปวิเคราะห์ในคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์แล้วก็ ความเป็นไปได้ เอาอีกแล้วหาอีกแล้วทุกคน โอ้ย ห่วย น่าจะเป็นพญานาคเปล่าวะ ขนาดไอ้คนนั้นมันยังห้องแบบนี้นะแต่นี่มันไม่ได้เป็นเองนะเว้ย มันไม่ได้ตั้งใจแล้วมันเป็นเองน่ะ นะคุณคิดว่าวงสอง ใครเป็นคนที่วงสองมีกระแส ทีนี้เราจะมาพูดเป็น รายบุคคลก่อน พูดเป็นรายบุคคลก่อน เหมือนป๋อมแปมเนี่ย ป๋อมแปมเขาเป็นคนที่ ป๋อมแปมนี่เป็นคนมองโลกในแง่ดี นางมีพลังบวก ป๋อมแปมเนาะนางมีพลังบวกมีความสามารถ เป็นคนที่ให้เฮ็ดหยังนางก็เฮ็ดเบิดอะล่ะ ไม่เกี่ยง ให้ไปอยู่วงสองเราก็ไป <laughs> เราบ่มีปัญหา นะคะความน่ารักความใกล้ชิดอีหลาน้อย คือแม่พูดได้เลยว่าคนที่ อยู่กับลูกอุ๋งอิงได้ นั่นแสดงว่าเขาเป็นคนดี เขา มีความคิดที่ดี เขาไม่ได้มีความคิดที่เลวร้ายนะคะ โอ้ยง่อย ส่วนคุณหมิว คุณหมิวนี่อย่าเพิ่งวิพากษ์วิจารณ์ เอาเป็นเคสสุดท้าย
เออ แม่ ลูกแวะวัดโพได้ไหม
ได้
ของน้องก็ทำบุญ100จะได้เสร็จไปเลย ให้ปู่เวท
แล้วก็ คุณก้อยชาลินี ในวันที่แม่ได้ข่าวว่าคุณก้อยกลับมาวง เพื่อมา เป็นเบอร์หนึ่งหรือเป็นนางเอก ในวงสอง แม่ก็มองว่า ผู้บริหารนี่ สุดยอดนะคะเพราะว่า คุณก้อยมีความพร้อมมาก ในทุกๆด้าน เนาะ คำว่านางเอกหมอลำคุณก้อยเขามีประสบการณ์ล่ำเลืองล่ำอย่างเล่าล่ำเป็นเบิดละ แต่ทีนี้อาจจะขาดเสน่ห์ ขาดเสน่ห์คือนางก็ เป็นคนเรียบร้อย บุคลิกคุณก้อยเนี่ยเขาเป็นคนเรียบร้อยมันก็ดูให้จืดชืดไปนิดนึง ก็ถ้าคุณก้อยมาฟังแม่หญิงก็อยากให้คุณก้อยเนี่ยแบบว่า โจ๊ะโจ๊ะออกมาสักนิดนึงนะคะแสดงความ
ซื้อข้าวเหนียวป่ะ
ไม่ ไปซื้อที่ตลาดเนาะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
คุณก้อยเนี่ยเป็นคนสวย เป็นคนเก่ง ถ้ามองว่า สวยเก่งอดทนอีกคนหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้ก็คือคุณก้อยชาลินีเพราะว่าตอนที่คุณก้อยกลับมาคุณก้อยโดนคอมเมนต์แย่ๆก็ไม่น้อยนะ เพราะว่าแม่เห็นมันมาคอมเมนต์ว่า คุณก้อยออกจากวงสาวน้อยแล้วกลับมาไม่อายเหรอมันว่าอย่างนี้ แม่เห็นคอมเมนต์นี่แหละว่าคุณก้อยอยู่ เพราะนั้นนะคะ คุณก้อยก็ต้องใช้ความอดทนต่อสู้กับความรู้สึก กับการ แซะ ของ FC บางคนบางกลุ่ม ว่า ไม่อายเหรอ เขาจะอายทำไมเขาไม่ได้ฆ่าคนตาย นะ คุณก้อยกลับมาก็คือบอส แม่เชื่อว่าบอสเชิญคุณก้อยกลับมามากกว่า ไม่ใช่ว่าคุณก้อยอยู่ๆจะกลับมา ลำพังคุณก้อยแล้วก็สิบ่ค่อยกล้ากลับมาปานใดหรอกแล้วญาติบอสบ่ฮักเพิ่นเพราะว่าวันที่ไปคุณก้อยก็โตนหานเองจังซี่ไหมคะ ไม่ใช่เลย โอ้ยขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย หนาวจังเลย นะคะ วันที่คุณก้อยกลับมาบอส เป็นคนน่าจะแม่มองว่านะน่าจะติดต่อไปละ ทำให้คุณก้อยเขาก็ได้กลับมา แล้วคุณก้อยก็มีประสบการณ์แล้วแหละเรื่องการโตนห้านหรือตกเป็นเครื่องมือของ FC กลุ่มนี้แหละ กลุ่มนี้แหละกลุ่มที่กำลังยุ อีดากดำอยู่เนี่ยกลุ่มนี้แหละมันยุให้คุณก้อยโตนฮานแม่จะบอกให้ แต่ตอนนี้มันไปจับกลุ่มกันอยู่ใน เป็น FC น้องดัก คุณก้อยก็ เสียโอกาสคำว่าเป็นเบอร์หนึ่งขออภัยทุกคนนะคะหาวไปพูดไปแม่ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะตอนนั้นอีลามากอะสาวน้อยก็ มีกระแส ตอนคุณก้อยอยู่ก็มีกระแสอยู่แต่มันไม่ปังเหมือนตอนนี้ คุณก้อยเป็นคนที่ เสียงดีมาก ปกติคนสวยก็เสียงจะดีนิดหน่อย แต่พอคุณก้อยนี่คือเสียงเพราะมาก ทั้งเสียงเพราะทั้งสวย คุณก้อยเสียงเพราะและเป็นคนสวยคือคุณก้อยครบเครื่องมาก นะคะ แต่ว่า ตอนนี้กระแสที่ อีกคนหนึ่งที่จะมองข้ามไม่ได้เลย ลูกโซเฟีย ลูกโซเฟียเนี่ย แม่ชอบนะ ชอบ หน้าตาชอบความสวยของนาง และ แม่รู้สึกประทับใจคำพูดของเฮียหน่อย ถ้าเฮียหน่อยไม่โกหกนะ <laughs> ถ้าเฮียไม่หลอก FC นะ เฮียบอกว่าเฮีย ลูกโซเฟียเป็นลูกของเฮีย ลูกอิงเป็นลูกของบอส เรื่องว่าลูกอิงเป็นลูกของบอสนี่พวกเราประจักษ์ พวกเราเชื่อแล้ว ชัดเจน นะ แต่ ลูกโซเฟียเป็นลูกของเฮียเนี่ยพวกเราก็จะดูไปเรื่อยๆ แต่เฮียประกาศกล้องตรงนั้นพวกเรา happy มีความสุขแหละกับที่เฮียยื่นมือมาโอบอุ้มเด็กคนหนึ่ง ซึ่ง เขามีการพัฒนาที่ชัดเจนโดดเด่น ถ้าใช้คำว่าพัฒนาเนี่ยต้องใช้กับลูกโซเฟีย นะ ใช้กับลูกโซเฟีย ใช้กับคุณก้อยหรือใช้กับ ป๋อมแปม ใช้กับคุณมิว แบบนี้ได้ นะถ้าอีกคนนึง <laughs> มันไม่ใช่พัฒนาแล้วมันไม่ได้อดทนอะไรเลยมันไม่ได้อดทนค่ะมันใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกความเป็นตัวตนคนนี้เป็นหนี้แม่อยู่ 2,000 นะ10 ปีแล้วไม่ให้ เนี่ยคนเนี้ย10 ปีแล้ว เห็นหน้าก็เฉยไม่ยอมให้ สมัยก่อนแม่ขายส้มตำตรงนั้นแล้วมันก็มากู้แม่ปล่อยให้เขากู้ไง ไปป๊าก็ไปยืม ร้อยละ 5มา ไปยืมร้อยละ 5มาให้แม่ปล่อยกู้ก็โดนพวกนี้โกงหมด <laughs> ต่อ เจอคนที่เคย เป็นหนี้แม่แล้วไม่จ่าย10 ปีแล้วเขาไม่ให้เขาทำเฉย ไม่ใช่10 ปี14 ปี14 ปี นะคะ โซเฟีย มีความอดทน ทำไมจึงใช้คำว่าโซเฟียอดทน อ้าวทุกคนก็เห็น FC เห็นโลกเห็น เห็นทุกคน วันที่เขาให้ร้องเพลง2 คน โซเฟียไม่ได้ร้องแต่อีดาร์กมันร้องคนเดียว อดทนไหมล่ะ นี่เขาเรียกว่า ความคนที่มีความอดทนอดกลั้นที่สุดก็โซเฟียนี่แหละค่ะ ถ้าเป็นแม่หญิงนะ กูไม่ยอมเลยกูบอกว่าเอาตอนซ้อม2 คนทำไมร้องคนเดียว แม่นี่จะโวยวายหน้าเวทีเลยนะแต่โซเฟียเขาเป็นเด็กอ่ะ เขารู้จักอดทนอดกลั้นนี่แหละเขาเอิ้นว่าคนอดทนอดกลั้น นะอย่ามาใช้คำว่าอีดักอดทน แค่ไหนมันเอาแต่ใจ มันใช้อารมณ์ของมันน่ะ มันอยากจะทำมันก็ทำอยากจะร้องเพลงคนเดียวมันก็ร้องมันไม่ได้อดทนอะไรเลยค่ะ สำหรับคนที่ไปคอมเมนต์ว่า นี่นะน้องดาร์กดำเนี่ยนะมีความอดทนสูงมาก มันเอาแต่ใจจ้า ทำทุกอย่างจากอารมณ์ล้วนๆไม่ได้อดทนเพื่อคนอื่นเลย ตามใจตัวเองเขาเอิ้นว่าคนเห็นแก่ตัว สัญลักษณ์ของอีดาร์กดำคือมันเห็นแก่ตัวจ้า ไม่ใช่คนอดทน อยากเห็นคนอดทนที่ชัดเจนที่ผ่านมา ลูกโซเฟียนั่นแหละใช่เลย ซ้อม2 คนแต่เวลาร้องมันแม่งร้องคนเดียวกูนึกเกลียดขึ้นมาแล้วพอพูดย้อนหลังขึ้นมาเนี่ย ย่องดูอดีตค่ะไปดูอดีตที่ผ่านมาใครกันแน่ที่อดทนที่สุด น่าเอ็นดูที่สุด ทั้งที่ว่ามาจาก เขาเรียกว่าจะบอกว่ามาจากค่ายเดียวกันก็ได้เพราะคนมาฝากคนคนเดียวกัน นั่นแหละโซเฟียนั่นแหละ นะ แล้วก็ หลายๆคนตลกก็โอเคนะตลกก็เอาหน้าเวทีอยู่ผ่านเลย นักร้องหมอลำฝ่ายซ้าย แดนเซอร์ไม่ต้องพูดถึง เป๊ะ น่ารัก ประมาณนี้นะทุกคนนะ แล้ว FC ของอีดาร์กเนี่ยมันก็ชอบละเมอเพ้อพกเพ้อเจ้อออกมาสร้างกระแสกันตะพึดตะพือทั่วทีปทั่วแดน ทำไมไม่ยอมออกซิงเกิลแต่เท่าที่ไปสืบข่าวมา มีคน อะไรสองผัวเมียเหรอ แต่งเพลงให้อีดักประมาณนี้ละแต่งไหนๆก็แต่งแล้วก็ลงทุนไปเลยจ้ะ เนาะแต่เท่าที่สืบมาตั้งแต่ที่แรก ครั้งแรก มันมาเชียร์น้องนี่ เดี๋ยวแม่ดูดิ คนคนนี้ ดูข้อมูลก่อน จะพูดอะไรมันต้องมีข้อมูลมันต้องมีอีแอบรายงานแม่ แต่ก่อนมันเชียร์น้อง ไอ้สองคนผัวเมียที่แต่งเพลงให้อีดาร์กเนี่ย นะ หลังจากนั้นก็มาเชียร์ลูกมานะ หลังจากเชียร์ลูกมานะแล้วไม่ได้ผลควบคุมเขาไม่อยู่ เพราะมีคนอุ้มก็แล้ว มาเชียร์อีดาร์ก บ่งบอกว่าคนคนนี้ไม่ได้มีรักแท้ให้ใคร คนเราถ้าคุณรักใครสักคนคุณจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ตอนนั้นมาเชียร์อีหลา นะแล้วก็มาเชียร์ลูกมานะตอนนี้มาเชียร์อีดักเขาเอิ่นว่าคนโลเล ลูกจำไว้นะอยากดูว่าใครจริงใจใครโลเลดูการเชียร์ก็แล้วกัน ถ้ามันเชียร์แล้วมันเปลี่ยนไปเรื่อยไอ้คนแบบนี้ ลังเลค่ะมันไม่มีรักแท้ให้ใคร ประมาณนี้นะคะลูกๆทุกคนก็ มาคอมเมนต์ดูก็แล้วกันว่า วงสองมีกระแส เพราะใคร แต่แม่หญิงก็จะสรุปให้ ในมุมมองของแม่ส่วนพวกคุณก็คอมเมนต์กันได้เลยจ้ะ สำหรับแม่หญิงนั้น อันดับหนึ่งก็ต้องบอสโจนะคะ บอสโจนี่เราโปรโมทตะพื้ตะพื้แหละเราไปออกทีวีแน่แต่เราก็มีคือพูดง่ายว่า แกก็โชคดีที่แกมีงานเยอะ ไม่ว่าจะไปขึ้นเวทีที่ไหนหมอลำไอดอลเราก็ไปแล้วก็โปรโมทของเราน่ะ โอ้ยโปรโมททุกจุดทุกที่ แม้กระทั่งทำเดอะซีรีส์เราก็โปรโมท บ่ยอมรับยอมนอนในเฟซเราไปเบิ่งเปียง คนอื่นหลับแกยังโพสต์อยู่เลย <laughs> นะคะ แม่สรุปให้เลย ที่วงสองมีกระแส อีดาร์กดำไม่เกี่ยว ผู้บริหาร เขาขยันโพสต์ ขยันโปรโมท เราไปญี่ปุ่นเรายังไปโปรโมทอยู่ญี่ปุ่นพุ่นนะ อันนี้ต้องชื่นชมเลย คนจะสำเร็จมันต้องเป็นจังซี่ นะ FC ดาร์กมึงดูด้วย อย่าไปสำคัญเจ้าของผิดปานนั่น และคนที่อดทนพัฒนาเปลี่ยนแปลง ชัดเจน คือลูกโซเฟียค่ะ ไม่ใช่อีดาร์ก ไปย้อนดู ในวันที่ซ้อมเพลงคู่ สุดท้ายลูกโซเฟียไม่ได้ร้อง อีดาร์กร้องอยู่คนเดียว ถ้าเป็นคนอื่นเขาแย่งร้องแล้ว ลูกโซเฟียต้องอดทนอดกลั้นแค่ไหน นางอายุแค่13 ปี นี่แหละก็เอิ้นว่าคนมีความอดทนจ้า You understand clear?